ครับวันนี้มาแนะนำหลักสูตรการเรียนการสอนคอร์สกุญแจ EMO Chip ของสถาบันนะครับ ที่เห็นคือการเตรียมการสอนสำหรับผู้ที่นัดเรียนวันนี้เพื่อจะซื้อเครื่อง สั่งซื้อเครื่องพร้อมสอนฟรี ใช้คำว่าสอนฟรีนะครับ ไม่มีค่าสอนสำหรับผู้ที่สนใจจะทำกุญแจ EMO Chip ครับเพียงแค่ซื้อเครื่องกับสถาบันก็สอนฟรี ที่เห็นคือการจำลองรถกุญแจมีชิปหรือรีโมทมาไว้ในห้องเรียนของสถาบันเพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนที่ในห้องเรียนครับ การจำลองนี้ได้แหล่งความรู้จากศูนย์ข้อมูลพี่วิชัย โดยช่างเจสระบุรีเป็นผู้สร้างขึ้นให้กับสถาบันครับ ต้องขอขอบคุณทั้งช่างวิชัยและช่างเจนะครับ ขอบคุณมาก เพื่อเป็นแนวทางในการเรียนรู้คือผู้เรียนสามารถนั่งทำแล้วทำอีกครับ ที่เห็นคือ Toyota ลงรีโมท อันนี้กุญแจหายหมด รถเชฟออปต้ากุญแจหายหมด รถฮอนด้ากุญแจหายหมด รถโตโยต้าชิปจีลงรีโมทโตโยต้าห้อยแยก ริมสุดคือการลงรีโมทอีซูซุประมาณปี 2012 ขึ้น ซึ่งต้องใช้เครื่องลงครับ มีกลุ่มสอนเมื่อเรียนจบ มีคู่มือ เพื่อทบทวนความรู้เบื้องต้น 4 เล่มครับ เล่มละ 2,000 บาท เครื่องตัวนี้ VVDIแม็คโปร เป็นพื้นฐานที่ต้องซื้อสำหรับช่างที่คิดจะทำกุญแจ EMO Chip นะครับ รายละเอียดโทร 0837013133 ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ